อานิสงส์แห่งการสวดมนต์และการแผ่เมตตา ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบ หน้าสามร้อย ข้อที่สองร้อยห้าสิบสาม ได้กล่าวถึงอานิสงส์แห่งการสวดมนต์ว่ามีเจ็ดประการดังนี้ หนึ่ง รู้แจ้งอรรถรู้แจ้งธรรม สอง เบิกบานใจ สาม อิ่มเอิบใจ สี่ กายสงบระงับ ห้า มีความสุข หก จิตเป็นสมาธิ เจ็ด เป็นแดนแห่งวิมุตติ ความหลุดพ้น นอกจากอานิสงส์เจ็ดประการดังกล่าวแล้ว การสวดมนต์ยังเป็นการบำเพ็ญบุญกิริยาวัตถุ พร้อมกันถึงสี่ข้อ คือ หนึ่ง ศีลมัย บุญเกิดจากการรักษาศีล ขณะสวดมนต์ กายวาจาใจของเราสงบเรียบร้อย ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ศีลจึงบริสุทธิ์สมบูรณ์ สอง ภาวนามัย บุญเกิดจากการภาวนา การสวดมนต์จะได้ทั้งสมถะ คือจิตเป็นหนึ่ง จิตเป็นสมาธิ และวิปัสสนา คือปัญญา เพราะสวดมนต์อย่างรู้ความหมาย รู้คำแปล จิตจึงเกิดปัญญา รู้แจ้งอรรถ รู้แจ้งธรรม บางครั้งจะพูดติดต่อกันว่า สวดมนต์ภาวนา สาม อปจายนมัย บุญเกิดจากการอ่อนน้อมถ่อมตน เคารพกราบไหว้บูชา ผู้ที่ควรเคารพบูชา สำหรับพุทธศาสนิกชนนั้น พระพุทธเจ้าคือบุคคลที่ควรเคารพกราบไหว้บูชาอย่างสูงสุดเป็นอันดับหนึ่ง การไหว้พระสวดมนต์ก็คือ กาย วาจา ใจ เราอ่อนน้อม นอบน้อมเคารพบูชา พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นศาสดาของชาวพุทธทุกคน สี่ ทิฏฐชุกัมมะ บุญเกิดจากการทำความคิดเห็นของตน ให้ตรงตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา พระพุทธมนต์ที่สวดนั้นก็คือพระพุทธพจน์ หมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งก็คือหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เมื่อหมั่นสวดมนต์บ่อยๆ ผู้สวดก็จะเข้าใจหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา นั่นคือได้กระทำความคิดเห็นของตนเองให้ตรงตามหลักธรรมนั่นเอง